คนเดินออกมาจากโรงเก็บเครื่องบิน
ทีมอัลฟาโซ่พร้อม ตอนนี้ทางสายข่าวแจ้งรายงานนะครับว่าพบผู้ต้องสงสัยจำนวนสามคน พร้อมอาวุธครบมือ ให้ทีมอัลฟาเข้าทางทิศตะวันตกอาคารดับเพลิงและก็ทีมบาโวเข้าทางอาคารอพว รับทราบ การปฏิบัติการครั้งนี้ต้องรัดกุมและก็ระวังเพราะว่า ผู้ต้องหาผู้ต้องสงสัยมีอาวุธครบมือรับทราบ
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้วางกำลังเตรียมการเข้าจับกุมแล้ว โดยทางผู้ร้ายยังไม่รู้สึกเลยว่าตนเองกำลังจะหมดอนาคตไปพร้อมกับยาเสพติดที่ตนกำลังถืออยู่
พบผู้ต้องสงสัย ตามแจ้ง สามคน พร้อมอาวุธครบมือ ทีมบาโวและอัลฟาเตรียมพร้อมทำการจับกุม Stand by Stand by Stand by การจับกุมในครั้งนี้บรรลุเป้าหมายอย่างสมบูรณ์แบบ จากการปะทะในครั้งนี้ ไม่มีเจ้าที่บาดเจ็บและเสียชีวิต จับกุมผู้ต้องหาได้จำนวนสามคนพร้อมอาวุธครบมือและของกลาง และจะเป็นการนำตัวเข้าไปควบคุมตัวและดำเนินคดีตามกฎหมายตามความผิดที่ได้ก่อไว้
สำหรับการแสดงที่จบไปสักครู่นะคะเป็นการแสดงเพื่อสะท้อนให้เห็นถึงการทำงานของเจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจค่ะซึ่งต้องใช้ความเสียสละอันยิ่งใหญ่นะคะเสี่ยงอันตรายถึงชีวิตเพื่อพดุงไว้ซึ่งความถูกต้องและความสุขสบายของประชาชนอย่างเราๆค่ะดังนั้นนะคะเราควรร่วมมือกันพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งเพื่ออนาคตที่ดีของชาติและบ้านเมืองค่ะขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้ทีมนักแสดงของ Unit 77 ด้วยนะคะและก็ขอขอบคุณซาวแทร็กช้างชูไทยจากดุริยางค์ทหารเรือมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะและก็ขอขอบคุณดีเจเต้ยนะคะที่ mix sound ให้ในครั้งนี้ค่ะ
ขอบคุณนะคะตอนนี้นะคะต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเพิ่มมีเยอะมากเลยที่มาสนับสนุนงานวันนี้นะคะ
ครับขอบคุณครับ ครับผม ครับผม
ค่ะขอบพระคุณนะคะคุณอารมณ์วันเต็มค่ะ
ครับอาจารย์บุญกรดงดำนะครับพง